ให้เบิ่งหยังอีกสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง
สบายดีสบายดี
เอฟ ซี หักแพงเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ เบิ่งแนวใด
ตอนนี้สิได้ตัดเลย
อ๋อมันต่ำนะบ่
มันต่ำ บานมันผิด ต้องได้ตัดแล้วก็เอาเอาไม้มาใส่ไม้เพิ่ม แต่สั่นมันใช้บ่ได้
บานมันยาว
บานมันยาว วงนั้นมันบ่เกี่ยวดอกวงนั้นเขาตัดกันได้ก็ได้ แต่บานเนี่ยคันว่าเขาสิตัดเขาอีกตัวนั้นมันวิดเลย
เออ เอาตัดก็ตัดเลย
อืมก็อยากถามนั้นแล้วคันเขาตัดก่อนยันมันผิดวะ
บ่ตัดมันก็ใส่บ่ได้
ถามเจ้าก่อน
บ่ตัดมันใส่บ่ได้เด้ซะ
อืมแล้วเขาได้ตีไม่เส้นใส่อีกถึง
อ่า
นะก็มันนะ ก็สิถาม
มันสูงบ่
มันต่ำ
มันต่ำ
บ้านมันสูง ยาว
แก่บ้านเมื่อบ่น่ะ
แมน บ่มีแนวกบไผ่บ่แล้วไผ่สิกบกันนะ แปด
ไม่นะ ไม่หยัง
ไม่แปดไม่สี่แปดนั่นแหละ
ไม่สั่งมาใหม่ได้ไหมนะ
<laughs> ไม่เอาหมาเมื่อกี้นี่อันดี
โต๊ะที่เขากบน่ะใส่เบิดแล้วบ่
เมื่อแล้ว
เฮ็ดได้ใด
เป็นร้อย ร้อยไปเลย
นับอยู่บ่
นับ
ครบบ่เอามาน่ะ ไผเช็คให้อยู่
เราแจ้งเช็คที่บ่
โอ้ยแต่บ่อยู่ บินแม่บินแต่แปดเนี่ยเขาบ่ได้นะแปด ตอนนั้นน่ะมันเป็นมัดอยู่แล้ว
เขาก็นับแต่ว่าเขามาเนาะเขาก็นับอยู่แล้วเนาะ ครบอยู่ดอกนับเบิ่งดูแป้นน่ะ สี่สิบแผ่นนะแป้นน่ะ
ฮะ จะแผ่น
สี่สิบแป้นน่ะ
ห้าสี่
สี่แปดห้าสิบเบิดเท่านั้นแหละ
เออเขาก็สลับซับซ้อนกันแล้วเขาลงจะ แล้วแต่แล้ว ว่าบกก็มามืออื่นใส่เลยเลยได้ ปูอย่างเดียว บัดเพิ่นนี่ตูดไปตูดมามันก็เสียงมันเนาะ <laughs> อะไรเอาถูกไปตูดมาในเขานั่งแล้วก็เสียนหันเสียนนี่มัน เสียงเองมาโอ้ยบ่เรือดอกจำนี่นะ
อะไรทั้งนี้ก็ยังบ่ได้ไปกบหรือว่า
<laughs>
เป็นอะไร
บอกแล้วก็
ฮะ
บอกแล้วหลาน
ยาเลย
ยาเราจึงบอกนั่นใช่ป่ะ
เอ้าช่วยได้เงินได้สบาย
อ้าวผู้ใดอันเอาเงินลงหันกันไปทำน้ำผู้นั้นเลย
สร้างกับมือว่านนี่ก็บอกแล้วคนเพียนน่ะ
มีแต่เอาเงินนำเรา
เออ
ไม่ยากหรอก
เมื่อวานนี่ก็บอกแล้วคนที่เอาเงินไปนะบอกว่าให้กบเก็บบัวไข่ใส่
ถามมาความเงินนั่น
กบก็เบิดแล้วก็ไหวน้องต้องว่ามันใหม่ มันยากมันโตเอาเงินไปแล้ว
อ่า มีจะให้เอาอยู่นำลาวนะ มือเดียวมันก็แล้วสองมือคนมันจะสิแล้ว
กบใหม่นะ
<laughs> มันมันน้อย
กบใหม่นะบอก
แต่ว่ามันหมายลอยป่าแล้วนี่ ตัดสินใจเด้อครับเด้อ
ไปบอกให้สมอยแกได้บ่
บุญแกงบ่เกี่ยว
เราไปเคลียร์กับสร้างคนได้ใหม่ฮะ
สองสามเทื่อแล้วบอกนั้น
เมื่อวานนี่ก็บอกบอกว่าสร้างนะว่าให้เขาไปกบให้มันแล้วเด้อว่ะ เพิ่นก็ถามว่าตัวใดว่ะก็ตัวเก่าแล้ว
เดี๋ยวถามเขาก่อน
เก่า
ถามผู้ใหญ่เพิ่นก่อน อย่าพาเอาขึ้นมาใส่เด้อ แป้นปูน
พอคืนมื้อเขาก็มีเรื่องให้เขาเฮ็ด
อันนี้เห็นไปมั้ยบอกหรือว่า
มุ่งแล้วคันนั้น
เออมุงไปโลด อย่าพาปูก็ได้
เอาตัวมันแล้วก่อนเนาะ
อ่ะ
สังกะสีเขาก็มีกบเลยเด้
หมดแล้ว
ปูก็พอ มือได้
คันเอาไปกบนี่ยาวเท่าไดเนี่ย
สามสี่พันนั่นแหละ เจ้าเอารถแก่เมื่อพูดอีกน้ำมันรถน้ำมันลางโอ้ยลายแม่คุณเฟือง นะ
แก่แก่เมื่อกะล่างปุ๊บ
พูดแล้วเฮือนค่อยพูดแล้ว
เย่มันยังไง
เอาใจไผ่เอามาใจ โอ้ยมันไปเขาเจ้า มากันมาว่าตาไพ่มันเอาก้อนพันหนึ่งเทียบจังได อ้าวเขา เรื่องลงเอาลงก็หันอ่ะบ้า จักกันเลยพี่ลงลงตรงนี้ก็ได้ เขาบอกจักลงลงนาน
อ๋อเขามาแต่แก่ไม้ทางใดบ่ฮู้
เออก็หยอกหยอก
เดี๋ยวเมื่อไหร่จะโทรโทรถามมันเขาไหม เขาไปกบ
เออ อยากให้มันแล้วไวๆนะ อยากให้อันเอนเตอร์ซินจ่ายได้บ่นั้น
เงินตัดสิน
เออ อันใช่คันมันมันแล้วน้องลังปีใหม่
สามสี่พันบ่ได้ละเว้า
โนบาบาโบนัสบ่แตกยังให้มันแตก
ถ้าเราไปกบ แก่เมื่อบ้านนางลอยสุด
เอนเตอร์ซินจึงจ่าย
มันไกล
อืม
ไฟแถวนี้ก็บ่มีพี่น้องมันยากอีหยังว่าเฮ็ด
โอ้ยมัน
ใช่เขาจับ
หยังก็
เป็นเงินนั่นก็ได้
ใส่แล้วแหล้วเขาเนี่ย
อืม
ก็ปัดยืดเยื้อยาวเข้าไปอีก
บ่อนเออ งานงานเงาะบ่ได้บอกกันนะ มันจะได้จับใส่จับใส่แล้วเลย
เนาะนางแดงในได้ก็ได้เนาะ
แต่โตที่เดือนนี้นะให้เขาไปกบ
เออนะอยู่เทิงเบิดสิเกี่ยวย่างตกกระปูสาดนอนตะลาอันบอนแป้นพี่
ได้บ่ ในได้ก็ได้ตี เนาะ
ตอกใส่รถเนาะ
เออ
บ่ครบก็ได้เนาะ
แต่ตรงนี้นะไปกบให้มันแล้ว
อืมบ่มาวะ
เพราะว่าเสียเงินไปเลยเด้
อืม เสียเงินฟรีๆแล้วสัน
โอ้ย เสียเงินไปแล้วอันนี้นะ แต่พระเจ้ากบให้บ่
พอบ่ไม่นะ
พอ
ไม่กี้มาได้
พอ
คิดว่าพอเนาะ
อย่าแต่เรือ
ให้มันเรือไว้แหละดี
ให้มันเรือแล้วมันจึงดีเนาะมันจึงบ่เสียเปรียบ
อืมเรือไว้แหละดี
เรือได้ดีบ่พอเลยเนี่ย
ยาก ยากคอยสิได้ทาเจ้าอยู่ ไปเฮาไป มันมาตัดแล้วเสียเอาเออวันพับเด้อหัวหน้าเด้อ
บ้านพามานะมื้ออื่นก็ได้ที่
เออมือก็ได้ มีแต่คอยกบอันมัน
โอ้ยเราบ่แล้วไวปานนั้นดอก
เข้าได้แล้ว
มาเบิ่งอีกรอบหนึ่งก่อน
สร้างเฮือนนี้
พับมืออื่นบัดพับอื่น
มงพาโลด
แป้นน้ำของนุ่งน้ำ
มันจังโกง มันจังบ่ได้ขาดตากแดดเด้เวลาปู
ปูแล้ว มงแล้ว ได้มันแรง
ตกลงมาแล้วทาแป้งเนาะ ทาแป้งเนาะ
อ่ะตามนั้นเลยพี่น้องเลย เนาะ มันก็ได้ซ้ำนี่แหละเฮ็ดในได้ซะ ติดอยู่ที่แป้นเนาะบ้านนี่เนาะ โอ้กระสร้างเนาะมันเป็นหยัง ฮะ อ่ะ มุงก่อนก็ได้เนาะ
อ่าก่อนไอ้มก จังว่ากันเรื่องเป็ดเจ้าก็เมื่อเมื่อนี่เจ้าก็โทรบอกเขา ว่าได้ได้อันปลูกใหม่ เป็นตะเมื่อยนำเนาะ เนี่ยบ่นางแดง มือจะย่อเฮือนเจ้าได้อันนั้นนี่บ่ ยังก็ จะเอิ้นนั่นก็ แต่ขอบเจ้าที่เจ้าทานนี่บ่ ขอบ
โอ้ยแล้วแหละพวกนี้
ขอบเด้
ฮะ อ่า
เห็นได้ใดครอบนะ จุดธูปบ่
บ่มีแต่ ต้น กกไม้ต้นไม้ปลายไม้
ไผเป็นคนครอบ
พอ
กสิซ้ำนั่นตัวเนาะ
อืม
ฮีตเขาเจ้า
อ้าว
ฮีตประเพณี ครอบซ้ำนั่นเนาะ
อืม ก็ นั่นแหละก็ทางนั้นแหละ ก็ถามแบบว่ามันเพื่อนมันคือหาที่ของเถอะ เพื่อนเราบริโภค
แป้งก็จังเอาลูกลงมาอุ้มอยู่หลุมนะมันฮ้อนจะบ่อยู่เทิงเด้นี่เด้
บ่มันไม่ได้นอนมันหาย
มันบ่ได้นอนสองคืนเลย
เออ มันเจ็บ
มันบ่ได้เจ็บมันบ่ได้นอนสองคืนเลย
เป็นหยัง
เอ้า จังแหละมันหาย กลางคืนมันมันหายหมดคืน
อ๋อ ตั้งแต่พันไปซักยาพู้
อ่าสองสองคืนสองคืนน้ำมือซักไหม พอแล้วบอกว่าเพิ่นท่าน่ะเพิ่นท่าท่าใต้ห้องบ่ เจ้าสะดือนะเจ้าจงไว้บ่
จงว่า
เออ
กลางเว้นได้สะมันบ่ได้ให้บ่ให้แต่กลางคืน
อย่าลืมทาผ้าตีนมานำมัน
ตีนบ่ได้ทา
นั่นแหละนั่นแหละบาดนี้นะคนบอกว่าอย่าลืมทา บาดนี้นะให้ทา ทาใส่ บางทีมันเจ็บท้องมันท้อง เนาะมันหยุ่นท้อง เหลือจากแผ่นแปดเขายังไม่ได้กบ ไม่เขากบไปหน่อยเดียว
เหลือซาวปลาย
และอันไม่อะไรนะเขาเขากบไปแล้วมันบอก ไม่เสร็จนะ คอยว่าย่านเขาบอกไปกบแล้วเขาจังว่ายากเวียกยากเวียกนะ ย่านเขากบตอนนั้นเลยเขาเลยยาก อืม
อืม มื้ออื่น มื้ออื่นแล้วก็มื้ออื่น อื่นแล้วก็มื้ออื่นอีก
รับแล้วบ่ในนี่นะ
นอนค่ะกินนม
อืมกินนมในนี่นะ
กินนมทั้งยืนพี่ตัวพี่มันสิรับเลยพี่
กินกินนมทั้งยืนเสร็จ
พี่
กินนมทั้งนอน
เอาแม่ได้ยืนนะให้ยืนกินนม นั่งเตียงพุ่นนะไป
เดี๋ยว
สร้างมาแต่เช้าพุ่นป่ะ
โดย
สั่งมาแต่เช้า เรียนมาเก็บเศษใหม่
หามเตียงมานั่งพี่บ่วะ
อืม
เนาะ
ได้เบิดฮะ
แตงแตง หามเตียงก่อน หามเตียงมานั่ง
ง่าย เตียงเพิ่งย้าย เออ อัดแล้วบ่เตานะ โอ้
โอ้ ไป
งามาบางห่มนี่ มื้ออื่นแล้วก็ย้ายกลับอีก
โอ้ยมืออื่นสร้างเขากันยกไปยิงเขาเลยกันเขาอย่างนั้น
<laughs> ไผอยากไผไผอยากนั่งมันยกเองบ่
อืม
นี่ยามมื้อแลงก็มานั่งอยู่นี่กับลูกบัดนี้
มานั่ง
ดีกว่าสิอื้มมัน
ผู้ไปนั่ง
ย่างอยู่น้ำยังอ่ะ
อะไร ไม่
มีน้ำบ่
โอ้ย น้ำไม่ ไม่ไม่
จะเมื่อยนะบัดนี้เนาะ สรุปแล้วไม่บ่ให้เขากบ จัดซะเลยบ่ หรือว่าอันนั้นก่อน
ไม้ตัวใด
นี่เด้อ สอง กันกบน่ะสี่พันแล้วบ่
กบมันจะได้หลายเด้ซะ
อืม
สามสี่พันบาทผู้เอาในใช้เงินไปจ้างเขากบ บางทีก็ได้มันไกลได้แก่โค้งไปโค้งมา
ไกลอะไร
คัน
พูดได้มาเลยหลาน
ไป
ผู้ที่กบใหม่นะบ่
ดู
คะแนนว่า เฮาตกลงกับเขาแต่ทีแรกก็อันนี้เขาก็รับผิดชอบไปดอกอันนี้บัด
อืม
คืองานแก่ ไม้มันก็บ่พอ บัดสั่งมาเพิ่มอีกสี่สิบแผ่น รวมทั้งแป้นปูแป้นแอ้ม
ตอนแรกเขาก็ว่าว่าใหม่ครบแล้ว
ทั้งเบิดทั้งมวลนะแป้นนี่ ร้อยแผ่นพอดี ร้อยแผ่นได้รอบก่อนก็หกสิบเลย รอบนี้ก็สี่สิบเป็นร้อยแผ่น ไม่สี่แปดอีก สึกสัวนี่ได้ มันคันสิไปกบใหม่อีก ก็ช้ายืดเวลาออกไปอีก
เราว่าใช้เวลาอีกสองมื้อ
ต้องมือแล้วเผื่อแก่ไปแก่มาคันว่าในกำลังบ้านบ้านใกล้ๆคันบ้านเรามันยังว่ามันยังสิบ่ใกล้ปานใดอันนี้ปุ๊
ใช้เวลาอีก
โอ้ทางกันยังยากซะ
บ้านมะกึ่ง
อืม
อืม พูดแล้ว
อืม
แก่ก็ไปกันมา
มีที่ใช้เลย
ใครเรากบห้องหนึ่งเลย
เออ
<laughs> ห้องนอนกบแล้วบ่คักอยู่ดอก
<laughs>
เหลือแต่ห้องบ่ได้นอนบ่ได้กบ
ใส่สาดปูเอา
อืม
มีบ่สาดยาง
งามอยู่ดอก
งามกว่าหลังเก่าอยู่ดอกเนาะ
อืม
แต่ว่าพาได้ได้กบเบิดแล้ววะพ่อแล้ววะพา หรือบ่พอบ่ฮะบ่พอบ่
บ่ พอ บ่ฮู้ว่าพอหรือบ่พอเพราะว่า
เอ้าถามมื้อน่ะสั่งแล้วว่าพอเป็นสี่สิบ พานะแต่ว่าปูน่ะบ่พอเหรอ ได้สั่งมาเพิ่มบ่
เป็นปูนี่ดิตัวนี้เอามาเพิ่มอีก
บ่เป็นพา เป็นปูมันบ่พออยู่แล้ว มันก็เกลี้ยงอยู่มันบ่ได้มัน
อืม
ไม้อันนี้ไม้โรงเรียนเขา
อืมมันเกลี้ยงอยู่
มีแต่เพียงเดียวนี่คือลายเป็นมันเป็นเหลือง
ทั้งหมดมันละว่าบ่ใช่ทางหน้ามันบ่
แป้นปู
ทั้งทั้ง
ทางหน้าดิ
ตัวนี้
ทั้งลุ่มนั้นงามหมด
สุดก่อนนี้
อันที่หลายๆก็จะไปเปลี่ยนเป็นอะไรมากแค่
<laughs>
ไปได้กบ
เออ
เป็น
เออเออ ให้เขา
มีทางเดียว
ใส่แดงก่อน
เอาก็เอาแผ่นน่ะขึ้นมาแล้วก็เอาตัวนี้ไปเปลี่ยนเอาไป
เห็นแต่ตัวงามๆนะ
อืม
ไปเปลี่ยนไว้ ให้มาครบตัว
ได้แต่มันบ่มีกบ คันว่ามีพื้นมีไฟก็สบาย ตกมาเฮือน
อ๋อเพิ่นเป็นพี่น้องกันบ่ครับมัน สร้างผู้สิเฮ็ดเรือนนั่น สะพรวิไล คนนี้นะ
โด พี่น้อง พี่น้องตามบ้านนี่นะบ่าว
อ๋อ
นะบ่าวทั้งสอง
ไปสิได้เกาะมื้อนี้นะ จะว่าสร้างว่าหากะมาน่ะ
บ่ได้ไปไส
สร้างคือว่าบ่เห็นบ่าแตงว่าซั่น
เก็บมะขามกินส้มนะ
เก็บมะขาม
โดนี่นี่โลด
ตอนใหม่มาส่งหาได
โด
โอ้
มีแต่ลาวเนี่ย
แล้วบ่เห็นไม้
ครับดิน
บ่เห็นตอนไม้มาส่ง
เห็นอยู่ใหม่นะก็มีแต่เขา ทิ้งไว้ทิ้งไว้เลย กรรมกรเขาหลาย
มาจากคนอ่ะนะ
สองสามคนบ่
ไปหาน่ะมากินก่อน
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้นางแดง
กินปลา
กินแล้วหัวปีเนี่ย
โด
โดย
ยังอันหนึง ยังตัวหนึง
แกงใส่ปลาบ่หรือเฮ็ดแนวใด
แกงใส่ปลา
เออกินเอาได้หัวปี จะมีสิได้มีน้ำนมให้ลูกกิน หากโตมันบ่ได้ร้อนบ่ลูกนะ แต่ยามันถือขี้ไข้ได้แบบซักยามา
ห่อหน่อยหนึง
มันร้อนก็แสดงว่ามันถือขี้ไข้ แบบมันเจ็บเด้ บ่มีคนเข้ามาหาบ่มื้อนี้
โอ้
อ๋อ
มีแต่บ่าวน้อง
<coughs> ว่าน้องมาเช้าบ่
โด <laughs> เจ้า
ไผ
นี่ไปกินข้าว
พี่น้องบ่
อ๋อ
โอ้เฮาก็สิกินข้าวเที่ยงเด้นี่บ่ได้กินข้าวนะ
มากินข้าวเที่ยงนี่
แม่น มีเวลากินข้าวนะ เออบ้านได้จะมาแก่น้ำเขามาแก่น้ำสร้างบ่นะ
บ้านสิริ
อ๋อ
แสดงว่าน้ำสางใหญ่แล้วเนาะ
บ่ได้ยากแล้วกำลังสิหมดเกไปเกมาจังน้อยหมด
นั่นแหละ
บ้านตัวนี้เนาะ
กำลังสิเบิดสิกินในแซ่บอัน
อ่ะ
บ้านสิรินี่บ้านตัวนี้เนาะ
มีแต่ไปตักปุ๊ไกลๆตูบเลย
บ่ได้ใส่กระปู
ไกลบ้านอีก
พอกินใส่กระปูน้ำสมัคร
ใส่บ่ใส่กันมันหมดหน้าน้ำเลย เบิ่งแดด
เดือนสี่เดือนห้าก็มันมันบก
มันมันเป็นน้ำคำบ่
เบิดแล้วไปเอาในไสมากินบัดนี้ซุมเจ้า
ผู้ไกลเติบเลยอยู่ดอนศาสตร์ผู้
ตอนนั้นในตลอดแล้งตลอดฝนบ่
ตอนนั้นก็ท่าเอาคนร้าย
โอ้
ใช้เวลา
รอคิว
รอคิว
เจ้าบ่ได้กินน้ำถังหรือบ่แถว
ยามนี้อะไร น้ำตัก เพราะมัน
น้ำถังเด้น้ำอนามัย
มันเค็ม
มันเค็ม เนาะ
แล้วน้ำทางนี้วะ
น้ำถังแบบว่าน้ำน้ำอนามัย
โอ้น้ำอนามัยน้ำกระตุก
โอ้
เด้นี่กระตุกแบบนี้นะ
ตอนนั้นน่ะโอ้ไกลเติบ ตอนนั้นพอกินอยู่ ตอนนั้นต้องไปซื้อไก่ตัวอีก
เออบ่ได้มีรถเขามาส่งบ่
บ่ได้ บ่มีตรงนี้
ว่าแล้วบ่ได้ซื้อเนาะเขาก็บ่เข้ามาเลย
วางหัน เขาไปส่งอยู่ เดี๋ยวนี้จากอะไร ไม่ใช่หมอน ทางทะเลนะไปส่ง เขาไม่ได้เสียภาษีว่าเขา มันเป็น ยาวเลย
อยู่ไส
อยู่ทะเลนี่มาส่ง
อ๋อ โรงงานเขาปิดเลยบ่
ไม่ได้ปิดแต่ทางนี้เขาต้องเสียภาษีเขาผ่านผ่านเลย
แต่ว่าน้ำน้ำน้ำบ่ผ่านเนาะ
อ้าว เสียภาษีอีก
ดู
พวกมาส่งน้ำน่ะ
ดู
เสียให้ไผอะน่ะ
บ่ผ่านบ่
เสียพระบาท
ปาดโธ่
<laughs> แบบนี้ก็มีบ่
โหดแท้
ความ
เสียง
คนพี่บ่า
ผีบ้าบ่อะน่ะ
มาเนี่ยไอ้ลูกอยู่จ้ะ
เขาจับเลยถือหนึ่งเลยนะ
ผู้ที่ซ่อนรถหั้นใด
โอ้ เขาไปบำบัดอยู่ซีโน่บ่หรอ
มากินกัน
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อว่าไม้นี่ถ้าเกิดว่า อ่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ อยากช่วยหั้นนะ อยากสมทบ หรือว่าอยากเฮ็ดให้เฮ็ดให้เรือนเขางามเขาเกลี้ยงแนวนี่ ก็ต้องช่วยสมทบค่า
ค่าสร้างสี่พัน
ค่าสร้างสี่พันเด้นี่แก่ไม้ไปไปกบไม้นี่
ค่ารูป เพราะว่าแถวนี้มันบ่มีไฟ มันไกล <laughs>
หากคันต่อเขาอีหลีเขาก็สิลดลงอยู่ดอก
สิลดก็สิอยู่ว่าสามพัน
เออ สามพันหรือสองพันนี่แหละ
อืม
อยู่ประมาณนี้น่าสิได้อยู่ กับสร้างโงดนี่น่าสิเว้าง่ายจ้ะ
เราเอาเพื่อต่ออยู่แล้วบอก
อืม
<laughs> เราก็บอกไว้ก่อน
อันนี้เขาเว้าบ่เขาบ่ได้ต่อราคา
มันไกลได้เราอะ ใช้เวลาอยู่สองมื้อ เราเอาได้
แม่น เที่ยวเดียวสิเบิดบ่ได้ไหม
บ่เบิด
รถไถสองคันพู้นแหล้ว
อืม นักใด
อ่ะก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เนาะที่แรกว่าสิคือสิบ่ได้คิดเนาะว่าบ่าวลาวสิมามื้อนี้เนาะ มันค่ำแล้วเด้ โคไปหาญาติพี่น้องซุมเจ้าหั้นแหละกว่าสิเบิดแต่ละคน แฮะแฮะอ่ะขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อเนาะแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เบิดสุขุสุคนนั่นแหละคือแม่ฮักเพิ่นสิ่งสำคัญก็ <coughs> อันนี้ก็เพิ่นก็ฝากเงินมาแล้วซื้อไม้ตอกคอกตานี่ก็เด้คันบ่ฝากก็คือสิบ่เห็นไม้ดอกพี่น้องเอ้ยผู้สปอนเซอร์ใหญ่อันนี้ก็ดีเนาะอ่ะขอบคุญขอบคุณเพิ่นนางแดงครับบ่าวแตงแม่ฮักนั่นแหละ
อืม
บ่ประสงค์ออกนามขอบคุณแม่ฮัก
ขอบคุณแม่ฮัก
ขอบคุณแม่ฮัก
อยู่ต่างประเทศ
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 ว่าไป
ให้อยู่ดีมีแฮง
ให้อยู่ดีมีแฮง
ให้สุขภาพแข็งแรง
ให้สุขภาพเข้มแข็ง
ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวย
สาธุ
สาธุ
บ่าวลาวบ่าวเพิ่นเอื้อยลาย
และเอื้อละ
ให้อยู่ดีมีแฮงให้สุขภาพแข็งแรง
อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง
ให้ร่ำให้รวย สา
สาธุ
สาธุสาธุสาธุสมพรปากเนาะ
เอาแตงหัวขวดนะ
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะตามนั่นแหละเอาสบายดีสบายดี
สบายดี
สบายดี
เด้อเด้อเด้อสบายดีอ่ะง่ายๆกันไปบัดนี้ตามเลยเด้อพี่น้องเด้อก็คือเฮาเว้าหั่นแหละเนาะอืมคือเฮาเว้าหั่นแหละมันก็สิยากแหน่จักหน่อยคอมเมนต์กันเข้ามาเนาะว่าเจ้าแนวใดให้เขาจ้างเขาตอกกันเลยบ่สร้างน่ะบ่ได้ยากเดะมันแบบมันเว้ายากหั้นนะคันเราตกลงกับเขาแต่ทีแรกก็คือสิบ่มีปัญหาแบบนี้แต่ว่ารับเขาแต่ทีแรกเลยนะเขาก็น่าสิเคลียร์ให้เบิดทุกอย่างคือสิบ่ได้มาแบบมาเฮ็ดต่อกันแบบนี้หั้นนะ
รับตัวให้เสือเขาจะทีเดียวจบเลย
แม่นอันนี้ก็สิผิดผิดผิดนำเราทีแรกหั้นแหละเราก็คิดว่าหาสร้างบ้านเขาแล้วมันใกล้เออมันจั่งสิ
อยากบ่อยากบ่อยากหาอันไก่
อยากหาไกลมันสิเดินทางง่ายแล้วมันก็สิถูกกว่าแบบสิได้ทางสร้างใกล้บัดนี้เอาแพงกว่าผู้ไกลอีกบาดนี้สรุปแล้วสรุปแล้วเขาเรียกว่าพบ
เล่นบ่เอฟเอฟ
พบเสือไปเจอจระเข้คือเพิ่นว่าอีหลีหั้นแหละ
ซีเราว่าเราว่าเจ้าหางานให้สั่งออกน่ะดีแล้วคือแบบเจ้าไปตัดสินใจแทนว่าเพิ่นบ่มาอีหยังนี่แหละ